สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่หมูสิพามาเที่ยว สวนไดโนเสาร์จ้ะเนาะค่ะ สวนไดโนเสาร์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า เอาแล้วก็พบกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า มีไดโนเสาร์มากมายหลายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะจ๊ะเด้อ แหล่งท่องเที่ยวนะคะเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ก็สิมีนักท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะ พากันมามาชมหรือว่ามาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ หรือสิเป็น พ่อแม่พาลูกพาหลานมาชมไดโนเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ มาได้เด้อจ้าพี่น้องเด้ออยู่สหัสขันธ์เนาะ มีที่เดียวนะคะที่ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้องจ้ะ จะเป็นสวนหย่อมนะพี่น้องนะ สวนหย่อมเล็กๆเอาไปให้ท่องเที่ยวกัน อันนี้ก็จะเป็นบ้านสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ เอ่อเด็กๆหนุ่มๆสาวๆเนาะวัยรุ่น ก็สิพากันมาจอดรถ เล่นน้ำสงกรานต์กันจ้ะพี่น้อง เล่นน้ำสงกรานต์อยู่ หน้าสวนสัตว์จ้ะ หน้าสวนไดโนเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ถือโอกาสมาเล่นสงกรานต์แล้วก็พา กันมาชมเนาะ มีหลายสายพันธุ์นะพี่น้องเด้อ มีหลายสายพันธุ์จ้ะ ถ้าผู้ใดมาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนาะ ถ้าบ่ได้มาเที่ยวสวนสัตว์ไดโนเสาร์เนาะ ก็แสดงว่ามาบ่ถึง จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องอ่า เพราะว่าเป็นขึ้นขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อของจังหวัดชาวกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะ ไดโนเสาร์ เต่าล้านปีจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศดีนะพี่น้อง สถานที่ก็สวยงาม นี่จ้ะ ตัวใหญ่ตัวน้อย แม่หมูก็พามาให้พามาเบิ่งเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเต็มๆเลยจ้ะ ไดโนเสาร์ วิวดีอากาศดีจ้ะพี่น้อง วิวดีอากาศดี ผู้ปกครองก็สิมาพ่อพานั่น ลูกๆหลานมานั่งเล่นพี่น้องจ้ะมานั่งเล่นมานั่งเที่ยวเนาะ มานั่งเล่นนั่งเที่ยวนั่งชมอยู่ใต้ต้นไม้ เอ่อมีหม้องพักผ่อนพี่น้องจ้ะ มีต้นไม้นั่ง ชิลๆกันเลย ซื้ออาหารการกินมานั่งกินเลยพี่น้อง แต่ว่ากินแล้วก็ต้องเก็บเนาะพี่น้องกินแล้วก็ต้องเก็บทำความสะอาดจ้ะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะนี่ ชมกันเต็มๆจ้ะ มื้อนี้แม่หมูก็ได้มีโอกาสนะคะเนาะ มีโอกาสได้มาเที่ยวได้กลับบ้านได้กลับมาบ้าน จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เลยมาเก็บภาพสวยๆนะพี่น้องเนาะ วิดีโอสวยๆให้พี่น้องได้รับชมนำจ้า ผู้ปกครองก็สิพาเด็กน้อยเนาะลูกหลานเนาะมาแล่นเล่นจ้ะพี่น้อง เป็นที่ถูกตาถูกใจของเด็กๆพี่น้องจ๋า ที่ถูกตาถูกใจของเด็กๆเลย สวยงามจ้ะพี่น้อง สวนไดโนเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ สวนไดโนเสาร์ ผู้ใดผ่านไปแวะมากะแวะมาชมได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ ถ้ามาเขื่อนลำปาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่หมูได้มาเที่ยวเขื่อนลำปาว หรือว่ามาเล่นสงกรานต์อยู่หาดดอกเกดเนาะพี่น้องเนาะ แม่หมูก็เลยเลยมา มาชมมาเก็บคลิปวิดีโอ ให้พี่น้องเราได้รับชมนำจ้ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะพี่น้อง ก็สิมีคนมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ก็สิมีคนมาเรื่อยๆจ้ะ พาลูกพาหลานมา คนก็มาบ่ขาดสายจ้ะพี่น้อง ถ้าแปะถ้าท่านผู้ชมมาเห็นของจริงนะพี่น้องเนาะจิตตะลึงจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้องจ้ะสวยงามอีหลีเลย อันนี้แม่หมูก็พาเดินชมนะพี่น้องเนาะ เดินชมแต่ละตัวแต่ละตัวจ้ะ แต่ละสายพันธุ์นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ที่มาชมคลิปแม่หมูจ้า แม่หมูก็ขอฝากแม่หมูเขื่อนลำปาวด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ขอฝากแม่หมูเขื่อนลำปาว ช่องน้อยๆ ไว้กับพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ โปรดติดตามรับชม นะคะให้แม่หมูนำด้วยค่ะพี่น้องจ๋า แม่หมูก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม